ถูกขอแต่งงานแล้ว ต่ายชุติมา ตอบชัดการรีเทิร์นเป็นเรื่องของอนาคต กรรมเรายังไม่หมด ช่วงนี้เป็นที่ถูกจับตามองอย่างมากสำหรับต่ายชุติมา ที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวมีการเคลื่อนไหวเรื่องราวในอดีตมากขึ้น จนถึงขั้นโดนทัวร์ลงไปเบาๆ หลายคนแห่เข้าไปบอกให้เจ้าตัวไปต่อคิวใหม่ และก็ยังมีสิ่งที่หลายคนสงสัยว่ามีสิทธิ์ที่จะรีเทิร์นกับอดีตสามีอย่างว่าที่นายก ทิมพิธา หรือไม่ ล่าสุด ต่ายชุติมา ก็ให้สัมภาษณ์ในรายการแย่งซีนที่ทางด้าน แพรรี่ไพรวัน เป็นพิธีกร ในชื่อตอนว่า ถ้าคิดจะรีเทิร์น พิธา ก็ทำได้ปะ ด้านต่ายได้เปิดใจเรื่องรีเทิร์นกับอดีตสามีว่า ขอบคุณที่เชียร์นะคะ แต่ตอนนี้เป็นสถานะพ่อแม่ของลูกก็แฮปปี้อยู่แล้ว ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นเรื่องของอนาคต ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอกรรมยังไม่หมดกันเราก็ต้องมาชดใช้กันอยู่ดีมันปิดกั้นได้หรอกรรม ไม่ได้ ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้นั้นสาวต่ายเผยว่า จริงๆมีคนขอแต่งงานแล้วนะ แต่ปิดไว้ก่อนไม่เล่าแพรรี่รีบแซวขอดูแหวนหน่อยค่ะ ใช่ที่ใส่อยู่ไหม ก็คือผู้ชายขอรอแต่งงาน ก็อะไรประมาณนั้นค่ะ นานหรือยัง ก็ไม่นานประมาณปีที่แล้วค่ะ เขาคุกเข่า แหวนที่ใส่อยู่ นิ้วนางข้างขวา แต่แหวนผิดไซส์ก็เลยใส่นิ้วอื่น